ครับ สวัสดีครับ ผม JiNN นะครับ แล้วก็ EP เนี่ย เราจะมาพูดถึงเรื่องของไฟล์ 10 บิตครับ กับโปรแกรมเพราะว่าเมื่อก่อนเราก็รู้นะว่า DaVinci ตัวฟรีเนี่ยไม่สามารถที่จะ import ไฟล์ 10 บิตได้นะครับ เพื่อจะทำงานนู่นนี่นั่นอะไรหลายอย่างเนี่ย เพราะกล้องสมัยเนี้ยทุกวันมันก็เป็น 10 บิตอยู่แล้ว แต่ DaVinci ตัวฟรีเท่าที่เราเคยทำ test มาแล้วเนี่ยไม่สามารถนะครับ แต่ทีนี้ล่าสุดผมได้ทดลองกับพี่วัดจรวัฒน์หนูทองอะครับรองศาสตราจารย์ดรจรวัฒน์หนูทอง เราค้นพบบางอย่างเพิ่มว่าแม้แต่ ProRes 10 บิตที่เอาไปเปิดในตัวฟรี ก็เปิดไม่ได้ครับ พูดง่ายๆคือ DaVinci เขาขี้เหนียวขึ้นนั่นเองเขาเขียมขึ้นนะครับ ให้หลายๆฟังก์ชันไม่สามารถใช้ได้ในตัวฟรีนั่นเอง แต่เรื่องของการ grading เกือบทุก tool การ Export เป็น 4K การ Import ไฟล์ 8 บิต ไม่ว่าจะเป็น Full HD 4K 8K เนี่ยยังทำได้เหมือนเดิมครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้ที่อัปเดตเพิ่มก็คือเราไม่สามารถเอา ProRes 10 บิตไปใส่ในตัวฟรีได้แล้วนั่นเองนะครับเท่าที่ผมลองกันนะกับโปรแกรมที่ผมใช้อยู่ของผมกับพี่วัดอะไรเงี้ย เราไม่สามารถทำได้แล้ว ซึ่ง solution ก็คือเราก็ต้อง convert ไฟล์พวกนั้นอะไฟล์ที่เป็นไฟล์ตัว 10 บิตทั้งหมดอะให้เป็น อาจจะเป็น codec อื่น หรืออาจจะเป็นอะไรอย่างอื่น ซึ่งถ้า convert ก็อาจจะใช้ Adobe Encoder แต่ก็หมายความว่าเราต้องเสียตังค์อีกนึกออกใช่ป่ะ เพราะงั้นบางทีผมเองเนี่ยอาจจะแนะนำให้ซื้อ DaVinci ไปเลย มันจะได้จบๆ เพราะว่าใช้ตัวเต็มก็มีฟังก์ชันครบทุกอย่าง แล้วก็เราสามารถเอาไปทำ DIT checksum นู่นนี่นั่นได้ MD5 อะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะคุ้มกว่านะครับ ไม่ว่าจะมองในด้านไหนก็ตามนั่นเองนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่อยากว่าอัปเดตให้ฟังนั่นเองว่าตอนเนี้ยตัวล่าสุดเนี่ยมันเริ่ม fixing สิ่งที่ เขาความ compatible ความแบบว่า available ของมันมาเริ่มน้อยลงแล้ว เราก็ต้องมานั่งดูนะครับว่างานที่เราทำเนี่ยมันสมควรที่จะซื้อโปรแกรมแท้ได้หรือยังหรือว่ายังไงนั่นเองนะครับผม ก็ถ้าใครมีคำถามนะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยหรือว่าไปถามผมที่เพจ JinnDHR ได้นะครับ แล้วเราเจอกันใน EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ